ผมได้ collab ผมได้ collab กับกล่องสุ่มนะครับ เดี๋ยวผมมา แกะกันว่าข้างในนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันแกะหน้าคอมเลย มา ผมจะใช้กรรไกรนะครับใช้ง่ายดี แถมมีด มันแบบ มาดูกันว่าผมจะได้อะไรนะครับ ทำไม แกะด้านนี้บ้างมันจะได้แบบ สะดวกไง ได้ปีโป้กล่องมาด้วย ผมได้ collab กับกล่องสุ่มนะครับเขาก็เลยให้ผมมา แล้วก็ได้อันนี้มาด้วยนะครับนี่ สายคล้องนะครับนี่ยืดได้นี่ ยืดได้ด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันแตกเดี๋ยวมันแตก แล้วก็ได้ยี่สองมาแท่งนึงนะครับแล้วก็ได้ไม้บรรทัดดาบพิฆาตอสูรมาด้วยนะครับเขาดูคลิปผมไงเขาบอกว่าเคยดู เขาเห็นผมแกะการ์ดไงนี่ เนี่ยการ์ดมันเป็นดาบพิฆาตอสูรเนี่ย ว้าว อันนี้ดีอันนี้ดี นี่ ทุกคน ที่แปะนะครับ ผมได้มา4 อันนะครับนี่ อันนี้3นะครับแล้วก็มีอีกอัน นี่ ทุกอย่างนี้ผมขอขอบคุณ ช่องนี้ด้วยนะครับ ที่เขาแจกผมเนี่ย แต่กล่องเปล่าผมไม่เอานะครับ เยี่ยมยอดเลย ผมขอตัวเดี๋ยวผมรีวิวเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับ ทุกคนหอมมาก โอ้ก็จะมีหลายสีนะครับผมกินแค่3สีนี้พอก็คือสีเขียวสีส้มแล้วก็สีแดงนะครับ เฮ้ย สีแดงเป็นรสสตรอเบอรี่นะ ก็อร่อย มาสม สีส้มบ้าง สีส้มมะม่วงอันนี้น่าจะ แอปเปิ้ลเขียวมั้ง ใช่แอปเปิ้ลเขียว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายไปละ